ครับ ได้ได้ได้ครับได้ ลืมลืมลืม ฟังวันนี้แล้วกัน พุ่มเลย
ใช่ค่ะ พุ่งเลย
นี่นะ
ลองหันหน้าหน่อยครับ หน้าทางนี้หน่อยครับ
อ่ะ เอาโป้เอาแตะหน่อยสิโอ้แตะหน่อย มีบริจาคจริง แตะถูกไหมนะเผื่อชาติหน้ายังไงเอาชาติเดียวพอนะ โอเค
ขอขออีกทีแต่คู่กันได้ไหมคะ
อ่าครับครับ
ยังไม่ได้
ครับ
ต้องกลางนะครับต้องกลาง
ซ้ายหน่อยครับ ซ้ายหน่อยครับโอ้ครับ ครับ
โอเคครับ
ครับ คือว่าในเมื่อณวันนี้นะ เรื่องราวในสังคมก็ก็กระจายกันไปเยอะมากมายแตกไปเป็นไปก็มากครับ ผม ผมเลย ปักธงให้เลยแล้วกันจะได้เดินกันต่อไปได้ว่าเรื่องนี้มันคืออะไรไม่ใช่แค่ตรงนี้ อ่ะ ผมจะเปิดโปง กระบวนการ เหลือบไหล ที่หากินกับ ศรัทธา วันนี้ เดี๋ยวผมจะเอาอะไรให้พวกท่านนะ ได้ชมมีหลักฐานนะ เมื่อวานนี้ ชื่อนายนิรันดร นะ มาพูดในเพจ Facebook ยี่สิบหกนาทีสี่สิบสองวิ เดี๋ยวดูคลิปหลุดของผมฟังของผมเจ็ดนาทีห้าสิบสี่วิ แต่เดี๋ยวต้องตกลงกันต่อนะต่อหน้านะ แล้วหลังจากฟัง ทุกท่าน นะต้องทำใจ นักบุญทุนคนอื่น จะกลายเป็น นักบุญลวงโลก สำหรับคนที่ชื่อนายนิรันดรบอกไปเลย ไม่มีราคา โทษทีครับมันโรงพยาบาลมันพอดีขอโทษโรงพยาบาลด้วยผมลืมไปครับ เล่นกับหมา หมาเลียปาก ก็ฮะ